อยากเลยเหลวอยากเลยเหลวนะคะ ข้าวเปล่านะคะ หมกปลาซิวร้อนๆเด้อ FC นะคะโอ้ยอยากอยาก วันนี้ออกไปซื้อกับข้าวนะคะ เห็นหมกปลาซิวนะคะ วิ่งเข้าใส่เลย อยากกินหมกปลาซิวนะคะ แต่ว่าร้านนี้ก็ทำกับข้าวอร่อยนะ เขาทำแบบกับข้าวอร่อยแต่เขาทำหมกปลาซิวก็ไม่ได้ห่อค่ะ อันนี้ก็ทำใส่เขานึ่งแบบ มึงแบบใส่หม้อน่ะ แล้วเขาก็ใส่ กล่องใส่กล่องใส่กล่องขายนะคะโอ้ยแย่งกันเลยนะคะ แย่งกันเลยนะคะ พี่พลอยแต่ร้านนี้ก็ทำกับข้าวอร่อยอยู่แล้ว เพราะว่ากินประจำถึงจะเป็นแกงถุงนะคะ แกงถุงง่ายๆนะคะเดี๋ยวดูแล้วไม่น่ากินเลยนะคะ แต่พอกินแล้วอร่อยค่ะนะคะ ร้านเนี้ย จะเป็นแกงถุงแบบว่าบางทีดูแบบโอ๊ยเบื่อกับข้าวแกงถุงบ่เอาบ่อยากบ่อยาก เราลองกินสักถุงหนึ่งนะคะลองเอากินสักเทือหนึ่งนะคะเขาแซ่บค่ะ เขาเฮ็ดแซ่บไปเจ้าก็เป็นอย่างปกติแล้วพี่พลอยบ่ค่อยกินได้กับข้าวถุงแบบเนี้ยพี่พลอยว่ามันบ่แซ่บ เพราะว่าพี่พลอยเคยกินแล้ว คนทุกทายนะพี่พลอยกินมืดเลยค่ะนะคะร้านนี้นะคะ เพราะว่าเขาเฮ็ดกันแบบอุ้ยเขาขายหลายขายหลายเลยล่ะนะคะ คนตื่นหลายเพราะว่าจะว่าเขาเฮ็ดแซ่บบางทีนะ เขาเฮ็ดแซ่บคนตื่นหลายพี่พลอยก็ได้กินตลอดเลย ปกติเราพี่พลอยจิบ่ค่อยกินข้าวกับข้าวถุงกับข้าวตามร้านคือกันถ้าไปซื้อนะแต่ว่าแซ่บละครั้งเดียวเท่านั้น แต่ว่าร้านนี้นะเขาเฮ็ดแซ่บอีหลีค่ะนะคะ เพิ่นเคยบอกว่า คือบ่เปิดเป็นร้านอาหารอีสานไปเลยเฮ็ดกับข้าวแบบนี้เพิ่นบอกว่าโอ๊ย เพิ่นว่าขี้คร้านเพิ่นว่าเฮ็ดแบบนี้นะคะ เพิ่นขายมาแบบนี้ตั้งโอ้20 ปีแล้วเพิ่นว่าเฮ็ดอยู่แบบเนี้ยนะคะ ขายไปก็ลดแบบนี้แหละเพิ่นว่ามืดนะคะเท่าใดก็มืดนะคะเพิ่นไปจอดตามจุดนะคะ จุดนู่นจุดนี้จุดนู่นจุดนี้ที่ว่าทุกมื้อน่ะ เรา FC เพิ่นก็สิฮู้ประมาณนี้นะคะเขาก็สิเข้ามาหาเพิ่นรอเพิ่นนะคะ ประมาณนี้บางคนก็โทรตามถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วรออยู่รออยู่จังได๋เฮ็ดแซ่บค่ะกับข้าวทุกอย่างแซ่บหมดเลยค่ะร้านนี้บ่จักว่าเป็นอีหยังเขาเฮ็ดแซ่บอีหลีค่ะ